ศพก.เครือข่ายด้านการประมงที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ของนายถ้ำทอง จันทร์ยวง บ้านเลขที่ 105 หมู่ที่ 11 ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีครับ ผมนายถ้ำทอง จันทร์ยวง ศพก.เครือข่ายด้านการประมง อยู่บ้านเลขที่ 105 หมู่ 11 ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ มี 24 ไร่นะครับ แบ่งออกเป็นบ่อปลา มีจำนวนอยู่ 8 บ่อ พื้นที่อยู่ 5 ไร่ นามีอยู่ 10 ไร่ พื้นที่สวนมีอยู่ 9 ไร่ เป็นไร่นาสวนผสมครับ ในส่วนของเราก็จะมีพวกปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลากระโห้ ปลาบึก แล้วก็มีหอยขม บ่อปูนก็จะมีปลาดุก ปลาสวาย ลูกปลาสลิด แล้วก็เลี้ยงปลาไหล แล้วก็จะมีบ่อเพาะ มีบ่อเพาะแหนแดงกับเพาะผำ มีจำนวน 2 บ่อ วันนี้จะมาทำอาหารเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับ สำหรับปลากินพืชครับ ก็จะมีส่วนประกอบมีรำ มีแหนแดง มีกากมะพร้าว มีกล้วย มีข้าวปลาย มีอาหารปลา อันนี้ใช้อยู่ที่ 30% ครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลเป็นตัวประกอบ เราจะใช้หญ้าหวานเป็นโปรตีนสำหรับลดต้นทุนนะครับ เราจะสับจะหั่นก็ได้ครับ เพื่อผสมกับอาหารปลา ส่วนผสมอันดับแรกในการลดต้นทุนอาหารนะครับ เราจะใช้รำ ส่วนที่ 2 เราจะใช้แหนแดงนะครับ เป็นโปรตีนครับ แล้วก็ส่วนที่ต่อมาก็เป็นกากมะพร้าวครับ เหลือใช้ในครัวเรือน แล้วก็อาหารปลาเราใช้โปรตีนอยู่ที่ 30 ครับ แล้วส่วนที่ทำให้เหนียวก็เป็นปลายข้าวครับ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เราจะใช้ EM ครับ ทำให้เหนียวขึ้น อันนี้ค่อยๆเติมนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลวเกิน เราจะจับดูนะครับว่ามันเหนียวพอปั้นก้อนได้ไหมครับ อย่างนี้ถือว่ายังไม่จับตัว ต้องเพิ่มน้ำอีกนิดนึง เมื่อเราคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เราจะเพิ่มโปรตีนด้วยหญ้าหวาน กล้วยก็สามารถเสริมได้ครับ เมื่อเราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วครับ เราจะมาทำการบดอัดเม็ดครับ ที่เราบดอัดเป็นเส้นแล้วครับ เราก็จะมาผึ่งลมนะครับ หอยเชอรี่ที่เราเก็บจากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ตามบ่อ เราจะการทุบ เอาแต่เนื้อครับ ได้ทั้งตัวครับ มีแต่เนื้อเนื้อนะครับ เราจะไม่เอาไข่นะครับ เมื่อกี้เขาว่ามันมีสารพิษ หลังจากเราสับเนื้อหอยเชอรี่ เราก็จะมาให้ปลานะครับ บ่อนี้จะเป็นปลาสวาย บ่อนี้เป็นบ่อขุนปลาไหลนะครับ เราจะใช้หอยเชอรี่ เป็นตัวหอยเชอรี่สับครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปลาไหลกัน ปลาดุกของเราจะใช้หอยเชอรี่สับนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเลยครับ ใช้ปลาดุกเป็นตัวปรับหอยเชอรี่ให้ไปนะครับ เดี๋ยวก็จะดูดกินหมดเลย หลังจากที่เรารวบรวมพ่อแม่พันธุ์ปลาสลิดของเรานี่จะใช้พันธุ์ปลาแตงไทยนะครับจะตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นลูกปลาครับที่เพาะได้ประมาณ 1 เดือนครับจะให้อาหารโปรตีนสูงนะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปโปรตีนอยู่ที่ 40% ให้วันละ 3-4 ครั้ง โซนนี้จะเป็นบ่ออนุบาลแหนแดงนะครับ เราจะใช้น้ำขี้วัว เป็นตัวเลี้ยงครับ ประมาณสัก 5 วันถึง 7 วันก็เต็มอ่างแล้วครับ หลังจากที่เราตักแหนแดงใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 ครับ เติมบางๆครับ มันจะช่วยให้ขยายไวขึ้น ถ้าเรามีจุลินทรีย์เรืองแสงเราก็สามารถเติมไปได้ จะใช้ใบมะพร้าวเป็นตัวเลี้ยงหอยขมนะครับ เราจะมาดูตัวหอยกัน อันนี้สามารถขายได้โลละ 40 บาทครับ เราก็ขายทางในช่องออนไลน์ได้เลยครับ อันนี้เราสามารถที่จะขึ้นมาแล้วพักก่อน แล้วก็ไปส่งลูกค้าได้ เลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริมนะครับ ปกติจะ ทำสวนทำนาเป็นหลักครับ การเลี้ยงปลาก็สามารถ เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอาชีพเสริมได้ อย่างที่เราเลี้ยงอยู่นี่คือเป็นปลาตะเพียนครับ คือมีจำนวน 200 ตัว ทำยังไงเราถ้าเราเลี้ยงมา1 ปีให้น้ำหนักตัวละ1โล ก็จะได้น้ำหนัก 200 กิโล คูณจำนวน 60 บาทก็เป็น 12,000 แล้วตอนนี้คือเราทำยังไงให้ก็ได้คือให้เราลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด เราก็จะใช้พวกผำพวกแหน พวกหญ้าหวานเป็นตัวลดต้นทุน